อ๋อ ค่ะ อิง YouTube สวัสดีท่านผู้ชมจ้า มื้อนี้เฮามาเฮ็ดบุญอีกแล้วเด้อจ้า มาเฮ็ดบุญนำกัน มื้อนี้สิยำขนมจีนจ้า ฝีมือน้องเจนจ้า อาอิงหรือว่าแม่อิงเตรียมเครื่องให้เรียบร้อยจ้า แต่ว่าฝีมือกุ๊กนี่สิเป็นน้องเจนจ้า มื้อนี้จ้า เดี๋ยวเฮามาจอยกัน เอาน้ำปลาร้าลง
ใส่น้ำตาล
เอา บ่ฟังยัง อันน้ำปลาร้าเนาะน้องเจนเนาะ
จ้า
จ้า ปลาร้าแล้วก็พริกป่นเนาะ อันนี้ปลาร้านั่นต้ม อันแม่อิงต้มเมื่อวานนี่แหละจ้า อุ้ย สุดฝีมือก็เลยอยากกินยำขนมจีนแซ่บๆ ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์พร้อม ใส่น้ำมะขามเปียกชูรสนิดหน่อยนะคะ
ขอน้ำตาลหน่อย
น้ำตาลสักหน่อยค่ะ คือมันสิเข้ากัน เพราะว่าขนมจีนมันก็มีความรสจืดเนาะ คลุกเคล้า
ใส่เครื่อง
หอมแดงเอา โอ้โห นี่ผักทรงเครื่องของเราจ้า ใส่หอมเปรย์บ้านเฮาจ้า แล้วฮะนี่กะ
ใส่เครื่อง
โอ้ย อะไรนะ เขาจะเรียกว่าอะไรนะ ตีนไก่เห็นไหมล่ะ
เล็บมือนาง
เล็บมือนาง หมูยอ โอ้ย พูดเพราะๆหน่อย ตีนไก่บ้านนี่แหมพี่น้อง
เขา
<laughs> คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ มือกุ๊กมาจากน้องเจนนครพนมพู้นเด้อจ้านี่ ยำขนมจีนสูตรนครพนมจ้า มาซิมนำกันเด้อ พู้นนะ ขนมจีนพู้นนะ ขนมจีนเฮาลวกเองนะ ขนมจีนแห้งนะ
ลองดูก่อนนะย่า
จ้า คลุกก่อน ได้เฮ็ดอีกมื้อหนึ่งพุ้นตั๊วนี่ขนมจีน โอ้ มันได้หลายอยู่ ย่าลวกสามห่อพุ้นนะ โอ้ย น่าแซ่บขนาด ถ้ามีปลาทูก็ใส่ปลาทูได้เด้อจ้า ปลาทูหรือปลาซาบะก็ได้เนาะ แซ่บ พุ้นนะ ค่ะ มื้อนี้มาเอาบุญนำกันเด้อจ้า อันนี้คือเมนูจังหันตอนเช้าจ้า ถวายพระเฮ็ดได้เบิดทุกเมนูจ้า ใส่ถั่ว โคนลงไป ถั่วฝักยาวค่ะ หอมต้นค่ะ หอมต้น ต้นหอมกับไอ้หอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อยค่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บค่ะนี่ เครื่องน้อยอีหลีแหละ ถ้าย่าเอาตีนไก่ไปโลนึง แต่ว่าเอา ทีนี้จะชิมนะทีนี้ เดี๋ยวตักมาให้คุณย่าเป็นคนชิมค่ะ แม่อิงสิเป็นคนชิมรสค่ะ น้องเจนเป็นฝีมือกุ๊ก มื้อนี้ นัวแล้ว กะเฮาบ่ใส่บักนาวแม่นบ่
ไม่ค่ะ
เออ นัวพอดีแล้วเด้ล่ะเจน
แซ่บแล้วแม่นบ่
แซ่บแล้วเด้ล่ะ
เอา
โอเคนะ น้องเจนชิมก่อนสิลูก ชิมก็ได้ อ่ะ เพื่อความมั่นใจของเจนนะลูกนะ แต่แม่อิงน่ะแซ่บแล้วจ้า ที่จริงอันผู้ใดมักรสจัดกะเติมพริกเข้าไปอีกจ้า เพราะว่าเฮาบ่มักรสจัดคัก
ย่าถ่ายทำไมเนี่ย
ถ่ายเลย แซ่บบ่เจน สุดยอด สุดยอด <laughs> ค่ะ ได้เลยค่ะ อันนี้เฮากะขึ้นศาลาเลยเนาะ ไป โอเค เสร็จแล้วนะคะ